สบายดีพี่น้องสบายดี FC ทุกคนสิเข้าเมือบ้านพุ
แม่น
ถามเมือพร้อมกันเฮาย่านมันค่ำแหละ
เนี่ยยังสิไปเอาผักขะแยงอยู่เขาบอกให้เขาเมื่อไว้
เออเฮาถ่ายคลิปคราวเดียวนะ เฮ็ด
เดี๋ยวไปเก็บผักขะแยงก่อนเด้อ
เออไปจ้ะ เฮ็ดหยังกิน
แกงกบ แกงกบของเขาจะก่อน
กบใหญ่เฮาน่ะบ่จัก
บ่จงไว้ให้อยู่
อ่ะคือได้กบเอาในสาย
จ่อยคุดว่าน
แถวหน้านี้ ฮะ นี่แถวอื่นคือบ่มีกบมีแต่ในแถวหน้านี่บ่
เป็นไงซื้อแล้วเลขนะ
มันติดต่อเขาบ่ได้
เอาดีๆได้มื้อนี่ <laughs> คืองวดก่อนเต้นดงๆมาได้
ติดต่อเขาบ่ได้ ติดต่อเขาบ่ได้ซ้ำ ถูกเลขเสือ2,000 กีบหนึ่ง
โห 140,000แล้วพี่น้อง บ่ซ้ำ
สบายดีพี่น้องทางเมืองนอกเมืองนา
140,000 บ่ซ้ำยายแปรซำได้นี่ยายแปรเงินเฮงแล้วยังค้างเอาเงินเฮงออกมาให้เราอีกแล้วนี่
ท่านผู้ชม อันน่ะ ได้อันถือ2,000 กีบบ่ได้ซื้อหลาย ไม่คงซื้อหลายเลยคงเขาบ่ให้ ถือก็บ่ได้เงินเฮ้ย
เออคือกันเนาะเจ้าหลอุตส่าห์ดีใจเต้นดงๆ
เอาไปเอามาแล้วบ่ได้หนเงิน
เห็นบ่บางหอยนะบอกว่าเก็บเอามื้อน่ะเก็บเอามาแกง
มา
ก็ออมใช้กบนั่นแหละ
ก็เลยบ่ได้อันนั้นซ้ำ
ก็บ่เก็บ เก็บอยู่บ่มื้อน่ะ
ก็เลยบ่ได้อัน
ออมใช้กบเปื่อยเอาแค่มันอันนั้นเนาะข้าวเผาเลย
เงินซ้ำถือเลขบ่ได้เงิน
โอ้ยก็เปื่อยหั่นแหละ
ข้าวเผาเลยตัวใหญ่มื้อนยาว เห็นแต่ว่าแมวขี้อ่ะ ตั้งแต่เบิดนะบอนเพิ่นเอานะ ในบอนที่ชุ่มนั่น เพิ่นสิอันนั้น เพิ่นสิฉีดยา อันนั้นเข้าอีเลย แมงไหม้เข้าอีเลย
ฉีดยายังอะนะ
ยาเท่าซื้อมาแล้ว แมงไหม้เข้า
สิไปอ้อแล้วบ่ฮะ สบายดีป้าลุงแม่มัม
สบายดีป่ะลุง
นำก้นแม่อยู่โอ้ย แต่มันบ่เคยมีแม่คักเนาะนางเผานำก้นงอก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 
มันเปื่อยไว้อยู่เฮาเผาซะก่อนถ้ามันบ่พอเฮาจะเติมน้ำอีก
ตื่มโลดตื่มโลดตื่มไว้โลด
ข่าวยังเรียน
เผาแม่จะลงมา
เจ้าสิแกงใส่ยังอันนี้
พักหอนแห้งเด้ แล้วพักอันนี้
เฮ็ดกินใต้ห่มบกพี่น้อง เอามาตื่มซะโลดเพื่อต้ม
ไปป้าบักอึ่งอยู่ใช้เขาห้องที่แซวนะมั้ม
แบบใหม่อีกแล้วพี่น้อง
ให้เป็นอย่าง อื่นจ่อยป่ะ
ไว้ในอีหนวดเอ้ยย่างไว้ในหนวด ต้มกับน้ำส้างเด้พี่น้องเอ้ย บ่ได้เน้นโปรตีนหรือบ่โปรตีน กินให้อิ่มแล้วเป็นพอ
ซื้อเลขบ่มึง
หือ
ซื้อเลขบ่ บ่
จักมื้อนี้เฮาว่าเฮาบ่ซื้อดอก
ซื้อเลขไทยบ่ หอยเหลือก็ใส่ลาบเทา เพิ่นสิแกงหน่อไม้บ่ จั่งว่าอันนั้นเมือ
หือ
ยายเขียว
จักเด้ สงสัยสิแม่น แม่บักเต้สิแกงบ่จักละ อยู่แบบนี้น่ะเจ้าก็มักอยู่บ่แม่เฒ่า
โอ้ย มักหั้นแหล้วเว้ย
อยู่ตามไฮ่นอกไฮ่นาตามนั่นนี่ได๋ คนเป็นคนมักแนวนี้เนาะ มักอยู่ฮั้วอยู่สวน อันบ่ได้มักดอกพี่น้องว่าสิไปอยู่แบบหรูๆหราๆนะ ย่านใจลาวขาดตาย นี่แหละเพิ่นจั่งว่าเนาะพี่น้อง อีหยังเกาะ มุมมองชีวิตมันบ่คือกันเนาะพี่น้อง ยายแปลาวผัดมักไปแบบนี้ เขาสิให้ไปอยู่แบบหรูๆหราๆ ใจลาวผัดขาด แต่ละคนเนาะพี่น้อง ผ่านโลกมาบ่คือกันพี่น้องเอ้ย แต่ละคนน่ะ บ่แปลก บ่แปลกที่ความคิด มุมมอง แล้วกะทัศนคติเนาะพี่น้อง ทัศนคติ ปัญหาต่างๆหั้นนะพี่น้อง แบบทัศนคติมันก็บ่คือกันเนาะ คือลาวผัดมักอยู่แบบซี้ แต่ละคนผ่านโลกผ่านลาก็บ่คือกัน สบายดีป้าลุงแม่ลูก
สบายดีป้าลุง
เอายิ้มงามๆก่อน อย่าไวหลาย จั่งสิแคมฮู้ เอายิ้ม
สบายดีป้าลุง
เออ โตได้กระทงแล้วเฮ้ย โตสิไปลอยทางใดน่ะเฮ้ย
อยู่วัด
อีน้อยหมอได้กระทงเรียบร้อยเด้หมอ
เฮาก็สิไปนำมัน สิเอาบ่
โตสิไปทางใดอะน่ะ
นุ่งเสื้อนะ ทางหน้าไปไว้ทางหลัง เว้าใหม่ลูก ปลดใหม่จั่งมา สบายดีป้าลุง
เฮานุ่งเสื้อแขนยาวไป
โตสิไปทางใด
ก็ไปแล้ววัดพวก ได้กระทุง ค่ะ
ได้ก็สิเก็บไว้อันนี้
เดี๋ยว อยู่ ไปไหม เดี๋ยวขนมมัน ตบ ไปแล้วเราจะไปแล้ว
อยู่ในนี่ลาผัดม่วนพี่น้อง อยู่ในนี่ลาผัดม่วน มีความสุข พี่น้องก็ได้อยู่นำไฮ่นำสวน อยู่นำไฮ่นำนา
มันไปซื้อเอาบ่ กระทง เอาบ่แม่ แม่ อยากกันเอาเลย
มันฮอด
บ่ว่า ได้
ทัศนคติแต่ละคนมันบ่คือกันเนาะพี่น้อง สุดท้ายแล้ว ปัญหาของเขาสุดท้าย เขาก็ต้องเลือกเอง คือเพิ่นว่าแหละเนาะพี่น้อง อันนี้กัน แล้วอยู่ไปสิแล้วก็ม่วนนี่พี่น้อง กินไปตามนี่แหละ เอายายแปล้างมือมารับข่าวดี มารับข่าวดีจากอันพี่ติ๋มทางประเทศไทย เพิ่นฝากเงินมาให้ เงินหวยตั้งแต่มื้อพุ้นแล้ว ยายแปนี่คือโชคดีแท้เนาะ ได้รับเงินแทบสิทุกมื้อซ้ำว่า ดีใจนำเมียอยู่บ่ พ่อเฒ่าเอ้ย ดีใจนำเมียอยู่บ่ เมียได้เงินอีกแล้วได้นี่ เอานั่งลงยิงแข้ว คันมื้อแลงบ่ออกแข้วเหี่ยโลดเจ้า เออ เอา 400 บาท
จ้า
ยกขึ้นแล้วก็ยิ้ม ยิ้ม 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 เห็นแข้วว่อง ยกเงินขึ้น ยกขึ้น สิแคปรูป สิแคปเอารูปนี่ เออ เพิ่นว่าเพิ่นสงสารยายแป ขอบบุญขอบคุณเนาะ ที่เพิ่นทยอยแบบว่าให้ใช้หั้นนะพี่น้อง ให้ใช้ให้หยัง เพิ่นก็เพิ่นถืกบ่หลาย แต่เพิ่นก็อยากให้ใช้ ย้อนเพิ่นสงสาร อันนี้ก็คันเพิ่นซื้อนี่ สมมุติบ่ออกนี่ เขาเจ้าให้เฮามาตีแข้วจะได้
โอ้ย จักแล้วเฮ้ย
<laughs> เออ คันเขาเจ้านำเลขลาวบ่ออก เลขไทยบ่ออกนี่ แข้วยายแปทางหน้าออกมันเบิดโลดเขาเจ้าว่า เออ ได้นี่ เออ จะเตรียมโลด เอายกเงินขึ้นดีๆ สิแคปรูปงามๆ นี่ยังวะ เดี๋ยวมื้ออื่นสิออกมาถามยายแปใหม่อีกพี่น้องค่ะ ได้เลขเด็ดอีก ยิ้ม ยิ้ม แนมกล้อง แนมกล้อง ยิ้ม ยิ้ม ยิ้มให้เห็นแข้วว่อง กว้าง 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 <laughs> กว้างกว่านี้
โอ้ย ก็เบิดซ้ำนี่แล้ว
บัดว่ายิ้มมันคือยิ้มดีเด้ออยู่ แข้วจนสิสับหัวหมู่โพดโพนายอันนี้ เอ้า พอได้ใช้ได้จ่ายหั่นเด้น่ะ เห็นบ่ ต่อไปก็สิเอิ้นอาจารย์แปรเด้อบัดนี้ เด้อ อาจารย์แปรแข้วว่อง คันบอกบ่ถืกก็แข้วออกอีกเล่มหนึ่ง
รวมแล้วมันได้ 3,000 ปลายแล้วเนาะ
ห่วย เห็นบ่ คันถืกอีกเพิ่นก็มีน้ำจิตน้ำใจเพิ่นก็ให้อีก มื้ออื่นพี่น้อง มื้ออื่นสาวซุยสิออกมาถามอีกเทื่อ มื้อแลงยายแปรฝันเลขไทยเนาะ ถืกบ่ถืกก็บ่ว่ากันหั้นแหละเนาะพี่น้อง หากเว้าพื้น แต่ก็อย่าลืม 25 เด้อพี่น้องเด้อ เทื่อมันไปออกไทยอีก 25 52 หั้นแหละ แล้วก็ 18 ที่ยายแปรนะ แต่ว่า 18 นะยายแปรฝัน คืออยู่ในคลิปเฮาเว้าหั้นแหละพี่น้อง ยายแปรฝันว่าแม่เฒ่า กองฟอนแม่เฒ่าก็อยู่เซิงนั่นพี่น้องเลยนะ ใกล้ๆ แล้วเดินนี่แหละ กองฟอนแม่ลาวนะ แล้วก็ 18 นะฝันว่าคือเฮาเล่าในคลิปหั้นแหละ แม่พาไปซื้อที่ เลขเจ้ามักผัด 42 บ่ยาย เลขยายแปรมักน่ะ 42 แต่ว่าเลขในความฝันที่มาบอกเป็นโตคักๆ น่ะคือ 18 ย้ำว่า 18 พี่น้อง 18 18 แต่ก็อย่าลืม 25 นำเนาะ มื้ออื่นเนาะพี่น้อง 25 52 ก็ซื้อเมี้ยน เว้าบ่ได้ มันก็รวยไปออกอันนั้นเก่าก็มีเนาะ ยามมื้ออื่นสิมาสัมภาษณ์ยายแปรแต่เช้ามืดพี่น้อง
เลขเวียดบ่ แม่นบ่
เลขลาวได้มื้อนี้
เลขลาวอีกแล้ว อุ้ย คือเอายากแท้เลขลาวนะ มันบ่ถืกดอกคันถืกลาวนะ
ไม่ เทื่อมันออกข้างบน เทื่อมันออกข้างหน้า เทื่อดวงเฮามี
บ่อยากให้เฮา เลขลาวน่ะมันคนลาวเฮ็ดขึ้น มันจะออกมาก็อย่าแล้ว เพราะว่าก็บ่ได้เงินคือเก่า
นี่หนวดจังมาลำอยู่พี่น้อง ผักเนี่ยก็อันนี้นะ
ผักมันแห้ง
สิบ่ลำไรนี่ได้ คงถืกบ่ได้เงิน หมู่ก็ถืกแซว
ๆ ถืกหั้นแหละ เอฟซีทางไทยเขาเจ้าถืกเป็นเท่าใดคน
เออ
นึกว่ายายเงิน ยายแปรได้เงิน 3,000 กว่า มัน 4,000 แล้วเขาเจ้าฝากมาให้
เด้
มื้อนี้ก็มาอีกแล้วนะ นี่ 300 เออ เหมือน 300 400 บาท
นี่ มันไข่เลย ของเขาเจ้าถืก อันนั้นมันบ่ได้ถืกได้หยัง ถืกอยู่ก็บ่ได้เงิน มันบ่แม่นถืก คือเฮานะ ซั่นกันได้บักหลายๆ เด้เนาะ
ล้างดีๆ เด้อ พวกขี้ดินหลายเลย
เออ ขี้ดินนะหั่นน่ะ ผักหอนแห้ง
เอาในใจก่อนนะ
ดึงเอาน้ำปลานะ
แถวลำห้วยนะ หลาย ทางบ้านบัดบ่มีได้ซุย
บ่
ทางบ้านโพนมาคงแฮงก็บ่มี แต่กี้นะมีอยู่
ผักเกิดธรรมชาติอันนี้นั่น หากกินสุกได้กินดิบบ่ได้
กินดิบก็ได้ ก็เขากินกับก้อยกุ้ง เอิ้นน่ะผักขอนแห้ง ถ้าผู้บ่มักน่ะคิวได้นะ
แม่น อันนี้กับผักเสริมอันนำคันไทนานะ
สำหรับเฮาน่ะคิวอันนี้นะ เฮาบ่มัก มันเห่าหยังก็บ่
เห่าอันนั้น
เห่าเป็ด
เห่าห่าน
โอ้ย แต่มันบ่เคยเห็นค่ะ หมาบ้านนอก
เอามาไสนี่น่ะ มันมาเองบ่ในหนองนี่น่ะ
ห้วย เอามาแล้วเลย เขาลงเยี่ยงหนองอยู่คุมื้อ
ฮะ
หาเยี่ยงหนอง
ไผมาเยี่ยง
จักแล้ว ผู้เจ้านี้แหละเขาก็มาเยี่ยง
เยี่ยงจนเขาก็จับไปแล้วเป็ด
เอามาเบิ่ง
ไก่เดียวนี่นะ อยู่โห อยู่เถียงเขา ไก่แม่ผัก ไก่แม่ลูกอ่อน
เมือเบิ่งอยู่บ่ ใส่อีซีมันลงเบิ่งอยู่บ่
มันลงผูกงัวอยู่
เจ็บพื้นตีนเด้อ เป็น
โอ้ย เฮาเต้นเฮิงมาหาเฮิง
แล้วก็ผักใส่ผักใส่ มันก็แซ่บ แกงกบก็ได้
ตีนแล้วนี่นะ
อันนั้นน่ะ
นี่นะ อยู่ในพื้นฮะ ก็เป็นเมื่อวานนี่ นี่
เป็นไปใช่จะไปเจ็บพื้นตีน
บ่ฮู้
คือกันกับคอเฮาแล้วนั่น มื้อนี้บ่เจ็บแฮงปานใด ค่ำมาบ่เจ็บแฮงปานใด สาธุคุณพ่อคุณแม่
สาธุ ขอโทษขออภัยนี่เด้นี่ เจ็บบริเวณนี่ สร้างเป็นออกฮ้อนวุ่นๆ อยู่
แล้วก็เซาติดไข้
มันไปสนองไหน
มื้อนี้คอเฮาสิไข้ๆ แหน่พี่น้อง สาธุ คุณพ่อคุณแม่ ช่วงเช้าซะ
พายุมันบังลมเนาะ
มื้อเลยสิคนพุ่นบ่
เออ
ไผก็บ่ซื้อบ่กกบกนี่ บ่แม่น มันปูดงามเลย มีสามอัน กกยอแล้วก็กกเกลือ กกบก อยู่หม่องเดียว ลำเดียวกัน
เกิดนำกันนี่บ่
เกิดอยู่หม่องเดียวกัน
ก็แปลกอยู่เด้เนาะ ปะ เมือเฒ่า ตะกี้ว่าสิไปหาหมอได้
โคมเด้
พี่น้องมื้อนี้ แต่ว่ามันผัดบ่พอไป แจ้งมามันผัดเซา สวยๆ มา ก็เลยหยุดซะก่อน
ซื้ออัน
ผักกินยาหมอ
หัวเทียนอันแม่บุ้มมาบ่ได้เพราะข้าวปลาเอ้ย <laughs> 120 คือโตซื้อนะ
หัวเทียนอีหยัง
โอ้ย ดอกไผ่อันนั้นน่ะ ดอกไผ่อันสำรองน่ะ
บ่ได้อันสากแบตบ่
สากเขาแหละมันบ่อยู่เนาะชุย สิดูสากแล้วกระโดดแท้
ปะ เมือสิเมือหาเตรียมโตไปลอยกระทงกระเทงก็ได้เฮาก็ได้
ลอยกระทงบ้านโนนทรายเท่านั้น
โห คือสิไปไกลแท้
เขาเจ้าโทรมาให้ไปบ้านโนนทราย บ่ไปบ่ ไป ก็สิไปกันนะไป
อยากลอยอยู่บ้านเจ้าของนะ มันจังม่วน
ไปลอยในสายห้วยโมง
เออ ห้วยโมง โฮเฮล โฮเฮลอยู่แถวนั้นแหละ
น้ำหม่องไหน
ขัวแล้วแหละ ขัว อีชีก็สิไปอีก อีกกระแดะมึง